ครับ
สวัสดีครับผมฉลามเงินติดจามปาครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอนดนตรีครับ
อยู่ที่
สงขลา
ค่ายที่เดิมเราเลยเนาะแล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อม
ใช่ครับ ก็มีฉลามตอนแล้วก็พี่ๆในค่าย
พวกพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
18
สูงเท่าไหร่
171ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
ประมาณ56 57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยไทยครบเครื่อง
วันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าแล้วนะหนึ่งธรณีเคยเจอมาที่
ครับ ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้เนี่ย
ไปพลาดยังไง
พลาดเข่าลอย
แล้วไปโดนนับก่อน
ใช่ครับ
ก็เลยแพ้คะแนนไปเลยเขามวยสไตล์อะไร
ใช่ครับ มวยครบเครื่องครับมวยใช่
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้มาล้างตาพี่ก็ได้ไหม
ใช่ครับ
ตั้งใจเลย
ครับ
พอวันนี้ต้องมาชนะคืนนะ
ใช่
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
112
13 12 13 12 13เหรอ
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ 100.7หรือไง
113 ใช่
แล้วล่าสุดเราต่อยใครมา
ต่อยกับพิธีกรครับ
ที่
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้เนี่ยครับ
แพ้คะแนนอีกเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ 113ครับ
113แล้ววันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ใช่ครับ
สองไฟต์ติดเลยเหรอแพ้ไป
ไม่แพ้ไปเดียว
อ๋อแพ้ไฟต์เดียวสลับไปสลับมา
ใช่ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาแจ้งเกิดด้วยแล้วมาเอาคืนเขาด้วย
ครับ ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ก็จุดสามครับ
จุด3ผ่านเรียบร้อยนะร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมมาเอาชูมือแล้ววันนี้
ครับ
ไม่พลาดวันนั้นนะ
ครับ
วันนั้นไม่ต้องไปคิดถึงเลย
ครับ
วันนี้เริ่มใหม่ คุมมากี่กิโล
ประมาณ4 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เรา หลัก
40 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่รองช่องททบ 5วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ